สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันที่หนึ่ง มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งเนาะทรงผมใหม่ บอกอยู่ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งก็สิไป หาซื้อของขวัญเด้อจ้ะพี่น้อง ของขวัญจะสิซื้อหยังก็บ่ฮู้แหละก็ลองเบิ่งก่อน ไปหาซื้อของขวัญ อ่า อ่าซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์ป้าโอ จักสิซื้อหยังให้แต่ว่าเราก็สิลองไปเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ มาเปิดคลิปอยู่หน้าบ้านคือเก่าค่ะอยู่ทางลงคือเก่าเลยพี่น้อง ชวนน้ำตาลไปน้ำตาลก็บ่ไปบ่แม่นบ่ไปดอกเพิ่นยากหลายก็เลยไปผู้เดียวซะ ป้าโบมื้อนี้เพิ่นไปกรุงเทพ อืม เอาแบบใดเดะพี่น้องเอ้ย หรือสิเอาแบบนี้ มันสิตัวน้อยๆหนึ่งก่อนเด้อ น้อยบ่ โอ้สีผู้เฒ่าย้านเพิ่นบ่มัก สีใดเดะ เสื้อแม่หญิงบ่เดะนี่ เอาแบบใดเดะให้เจ๊หาหาของขวัญให้เจ๊เดะนี่ แต่ว่า เรายังบ่รู้ว่าเราสิเอาสีใดเนาะ เพิ่นมักเสื้อใดแนวนี้ อืม สีนี้คือจั่งคือเห็นเพิ่นมีอีกแล้วนี่ สีใดเดะพี่น้องเอ้ย งามนี่ก็งามอยู่หั้นมันสิน้อย สีนี้เลาสิมักอยู่บ่เดะ แต่สีนี้หั้นงามอยู่ แต่ว่ามันคือตัวน้อยแท้ แต่สีนี้นี่งาม แต่ว่าคือของเรามีอยู่สีนี้ สีใดเดะเจ๊เอ้ยสิถูกใจเจ้า ของขวัญปีใหม่ นี่ก็งามเดะแหละ นี่บ่ สีนี้บ่เจ๊ สีชมพูหวานแหวว น่าจะนี่แหละ ชอบบ่ชอบต้องชอบเด้อเจ้เด้อสิซื้อสีนี้ให้จ้ะ แต่ว่าสีนี้ก็งามอยู่เดะล่ะ <laughs> ดู <laughs> อันนี้น่าอันนี้สวยอะ แต่ตัวมันก็สีน้ำราคาตามป้ายเหรอคะ งามบัดตัวนี้ อันนี้อันนี้ใส่ได้ไหมเท่าเจ๊ใส่ได้ไหมคะได้เหรอ แต่ตัวนั้นก็สวยเนาะ มาซื้อของขวัญให้เขา ซื้อของขวัญให้เจ๊ <laughs> ก็เลยไม่รู้จะเอาสีไหนสีนี้อ่ะสีนี้ก็สวยแต่ว่าเขาน่าจะมีแล้วนะสีนี้นี่ อืม น่าจะมีแล้ว
สีกลม
อันนี้ไม่เข้ากับสีเขาเขาเป็นคนผิวดำ เนี่ยชอบตัวนี้แต่กลัวมันเล็กนะ
อ๋อเขาผิวดำ
กลัวกลัวตัวเล็กตัวนี้
ผิวดำก็ใส่สีสีก็ได้
อืม
อันนี้เลือก
<laughs> อันนี้ของผู้หญิงใส่ได้ใช่ไหมมันเป็นเสื้อผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงเสื้อผู้หญิง
อ๋อ เนี่ยชอบสีนี้เนี่ยแต่ว่ากลัวเขาใส่ไม่ได้นะ
เขาตัวเท่าพี่ปะ
เท่านะ
เท่าใส่ได้
ใส่ได้เหรอคะ
อ่าใส่ได้ นี่เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดู
อ่ะลองลองใส่ให้หนูดูสิคะ ไหนลองให้เพิ่นใส่ให้เบิ่งเนาะ ซื้อของ เพราะว่าย้านเพิ่นใส่บ่ได้ แต่ว่าเราสิลองถามเพิ่นว่าถ้าใส่บ่ได้มาเปลี่ยนได้บ่เจ๊ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้หนูมาเปลี่ยนได้ไหมโอเคค่ะ
ได้ เขาตัวเท่าพี่ปะ
ก็ก็เท่านะแต่เขาจะสูงนะเขาจะเป็นคนตัวสูงนะ ลองให้เพิ่นลองให้เบิ่งเนาะแต่ถ้าตัวเป็นสีชมพูน่ะใส่ได้เสือ
เนี่ย
ใช่
เนี่ย
เออ
ก็เหลืออีกด้วยนะเนี่ยเห็นนะ
เออ
ลองสิน้องไม่มีหน้าอก
เขาจะไปซื้อให้อีกคนหนึ่งเขาตัวใหญ่
ซื้อ
เขาจะซื้อให้เจ
แต่เขาเขาเขาเป็นคนสูงนะ
คนสูงแต่รอบอกเขาได้ไหมอ่ะถามเขาที่ว่ารอบเขาใส่เสื้อในไซส์ไหน
เขา ลำตัวเขาเท่าพี่ป่ะเนี่ย
ใช่น่าจะใช่อยู่
เนี่ยน่าจะน่าจะได้เห็นป่ะมันเหลือเห็นป่ะ
เหลือตั้งเยอะ
ถ้าเขาถ้าเขาอกอะ
อันนี้ อันนี้ข้างในเสื้อเขาเสื้อเขาเป็นไอ้นี้ไง
อ๋อ
เสื้อพี่พองๆ
เสื้อเขาพองไงเขาหน้าอก
อ๋อ สวยเนาะเดี๋ยวนะสีชมพู เนี่ยเพราะว่าตัวนี้ช่วงนี้มันยาวนะ
เออช่วงนี้จะช่วงยาวหน่อยช่วงนี้หน้าสั้นหลังยาวไง
อ่าใช่ ใช่ นี่เป็นตัวนี้
อันนี้น่ารักบาร์บี้
เหรอ เอาเอาตัวนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวดูนะ
แต่ถ้าเขาใส่ไม่ได้หนูมาเปลี่ยนได้ไหมคะได้เนาะใกล้ๆแค่นี้เองหนูเอาไปห่อของขวัญให้เขา
ได้ ได้
<laughs> ซื้อของขวัญให้เจ๊
ก็ใส่ได้อยู่แล้วแหละเนาะ ถ้าตัวเท่าเท่าเท่ากับพี่อะนะ
โอเคค่ะ ได้แล้วพี่น้อง ได้ของขวัญให้เจ้เด้อ ได้ให้แต่เจ้แล้วปีนี้ เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนเด้อ หาอีกก่อนจักตัวหนึ่ง ยัง ตัวนี้คืออิหยังวะนี่ ตัว อะไรอะ ได้ของขวัญให้เพิ่นเรียบร้อย เพิ่นสิมักบ่มักพู้นเดะ มักบ่มักก็ต้องมักเด้อเจ้เอ้ย ตั้งใจเด้อนี่ ตั้งใจสุดสุดเด้อนี่ นี่ แล้วก็บ่เคย ของตัวเองก็ยังบ่ได้ซื้อใส่ส่ำนี้เด้อเจ้ ไป ได้ของขวัญให้เจ้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังอีกได้สิซื้อให้ ยังซื้อให้อาจ้อยก่อน หาอาจ้อยได้มีสองคนเนาะ มื้อนี้วันที่หนึ่ง เป็นมื้อวันปีใหม่ วันปีใหม่เนาะ วันที่หนึ่งปีใหม่ แล้วก็เราก็สิหาเลาะซื้อของขวัญให้คนที่เราแบบ ภูมิใจ ให้คนที่เรารัก แล้วก็สิหาซื้อก่อนเด้อทุกคน ซื้อหยังเด้ให้เพิ่นหาบ่พ้อแล้วนี่ นี่เจ็ด หาทางนี้ได้หาจ้อยหา หาเอาหยังเด้ อาจ้อยนี่ต้องเอาของกิน ไสล่ะ แนมหา แนมหา หาอิหยังเด้แนวเพิ่นมักนี่ สิแพงหรือน้อยกะ แพงหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับใจเรามอบให้เนาะ เราให้ด้วยใจ แต่ว่าเราสิหาอิหยังได้ให้เลาแล้วนี่ คิดหาบ่ออกแล้วนี่ น้ำใจเล็กเล็กน้อยน้อย เอาอิหยังเดะ ย่างหาก่อน ย่างหาก่อน ยังบ่ทันได้ถูกใจ เจอแล้ว ไอ้กาหัวใจงามเด้อ ได้แล้วพี่น้อง จ่ายอยู่ไสล่ะนี่ นางยอกับนางตู่เอาหยังอะไรวะ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ต้องครบคนเด้อพี่น้องนี่ ไปหาสิไปหาหมอให้กัน หาหมอของขวัญให้เขาได้ในวันปีใหม่ ใส่ถุงใส่นี่ก่อน โอ้ยถือเอาก็ได้บ่ ถือเอาซะ อืม ช้อน ตามมาตอนจากหูเนาะ เรียบร้อยพี่น้องครบคนนะ แต่สิว่าผู้น้อยผู้ใหญ่เด้อพี่น้องให้ด้วยใจจริงเด้อ ให้ครบ ตามนี้ก็นำใจเล็กๆน้อยๆของเราเนาะ อันนี้ก็อาจอยกับอานิวัฒน์เนาะ เสื้อนี่ก็ลุงแกงกับโอ ใส่น้ำกันเอา อันนี้ก็ใส่ยากับสตู ไปปึ้งปึ้ง จ่ายตังก่อนพี่น้อง ได้ครบทุกคนเลยพี่น้อง นี่ งานเพิ่นก็สิอยู่อยู่ใส่ยอก็จะตู้เพิ่นก็เด้อ อันใดเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หม้องน่ะอู้แต่ว่าเฮาฟ้าวให้เพิ่นดอกเจ้เพิ่นยังอยู่อยู่อาจสิบ่ฟ้าวให้ ถ้าเห็นก็อาจสิเอาให้ ในระบางเราซื้อของขวัญเรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็หิวข้าว แต่ว่าบ่รู้สิกินอิหยังเนาะ กินกุ้งบ่ไปผัดกะเพรากินเนาะ อันนี้แกะให้ได้ไหมคะ ซื้อกุ้งไปผัดกะเพรากินก่อนพี่น้องน้องสแตมกับน้ำตาลมาอยากกินผัดกะเพราตั้งแต่โดนเลย
มองอีเช้าแล้วก็แบบแต่
ไปผัดกะเพรากินแล้วแลงเลยเดี๋ยวนี้อาการโอเคแต่ก็สิผัดกะเพราไว้แต่ก็สิฟ้าวนอนเนาะ แก้มน้ำตาลอยากกินผัดกะเพราตั้งแต่มื้อนั้นค่ะว่าสิผัดให้กินก็บ่ได้ผัดจักเทื่อ ครึ่งครึ่งครึ่งโลได้ไหม ได้แล้วตอนเราให้คุณแก้ให้เนาะไปเขาก็จะพัดจ้าเดี๋ยวเมานะพัดหัวเอา เอา เออเอาไปผัดกะเพรานะคะ ทารังไว้นิดนึง เดี๋ยวมาเอาไปซื้อใบกะเพรากับพี่น้อง สวยไหม เดี๋ยวให้สแตมป์ก็น้ำตาลเอาไปให้ เอาไปเซอร์เหรอเซอร์เหรอ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไฟ
สวัสดีค่ะ
อืมตามสบายดี แล้วจะห่อของขวัญนี่โอ้ยสวยดี สวยดีพี่น้องนี่ อ้ออันนี้เลือกโดยใจจริง เลือกโดยตั้งใจ แต่ว่าคนหับสีมากสีมากบอบ่มากก็ต้องมากแหล้ว นะ เลือกแบบ เลือกแล้วเลือกอีกอยู่นะ อันนี้ก็ตั้งใจห่อขนาดได้นี่
ได้แล้ว
นี่ อันนี้ห่ออย่าให้อย่าให้เขาเห็นว่าคืออะไรนะปิดไว้เออเอา
เก็บ
ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้ขึ้นก่อน อย่าให้รู้ว่าคืออะไรเอา อะไรแล้ว นี่ห่อใคร
ขอให้ฟ้า
นี่แม่ซื้อตั้งแพงเลยนะเนี่ยจะบอกให้นะ
ห่อพอไหมเนี่ย
พออยู่นะมึงก่อนดูก่อน เอาได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง อืม เดี๋ยวตัดก่อน ปล่อยก่อนสิปล่อย โอ้ยขาดแล้วเอาไปหัวตัวบ่ได้ เป็นไร อืม อืม
เดี๋ยวหนูอยากห่อให้ตัวเองด้วย
โอ้ยไม่ต้องห่อให้ตัวเองหรอกนะไว้ห่ออีกอันนึง อ่ะ
หมดแล้ว อร่อยปะ อร่อยมาก
เก็บกล่องมันไว้นะ ซื้อว่าวัสิบาว่าจะมาให้ของขวัญนะตู่ไม่หยอไปกินก่อนซะได้
มันอร่อยอ่ะ
ไม่เราถ้าเราเราควรจะรู้ว่าเราจะให้ใครบ้างให้ใคร
เอ้าก็แม่ไม่ได้บอกไง
ก็มีแต่จะกินเลย
อ่ะ
ไม่ไม่เอาพอแล้วไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้เลยนะเขาเรียก ไม่ได้คู่กัน กระดาษไม่พอเนี่ย
ก็เอานั้นให้นะหยองกับน้าตู่ไง
ไม่นั้นของอีกคนนะ
ของใครอ่ะ
แม่ไม่ชอบให้มาถามแบบนี้นะ เอาเอาห่อสิ เอามาติดสิ เอาตามไปดูให้แม่หน่อยสิไฟดับแล้ว มันปิดได้หรอ ไอพ่อไปปิดให้แม่ก่อน
เอาเดี๋ยวดิ
ไปดิ
ตา
ไปไปนั่งมาไปนั่ง
ไป เออ
สบายดีมากท่านเห็นสัก
สบายดีสวัสดีค่ะสบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมารับของขวัญปีใหม่น้ำพายดูน้ำลุงน้ำลุงอ้วน <laughs> ลุงอ้วนเหรอ
เอาเอาเอา
เออนั่งนั่งงามๆด้วยนั่งงามๆ
เอาดีๆเด้อ
นั่งงาม
ป้า
นั่งลงดี
อย่าดื้อเด้อเป็นเด็กดีเด้อ
ของขวัญของอุ้ยยังเหีย
ไปโรงเรียนเอาคนละห้าร้อย
กราบงามๆที่ดู
โอ้
โอ้
ก็ได้ของคนปีใหม่หลายแท้
ก็ได้ได้เถอะเอ้ยเฮากับบ่หานมอบให้ได้บัดนี้เฮาอายเด้
เออคนละห้าร้อย
ป้าร้านเขา
เฮาอายเฮา
เอาไปซื้อขนมกินโรงเรียน
ได้ของขวัญ
อาย
เด้อ
ปีใหม่
อันนี้ให้ให้อาจอยก็เอานี่
คนละเศร้าบาท
ป้ามีของขวัญเธอบ่นี่
มา ของนิดของนิด
ป้าก็มีของขวัญเธอบ่นี่
ของนิดหน่อยเด้อ ของนิดหน่อยน้ำจิตน้ำใจเด้อของ
ป้าได้ของขวัญปีใหม่พี่น้องของขวัญปีใหม่นะเพิ่น เออขอบใจได้ๆเด้
เออของขวัญปีใหม่เพิ่น
อสิไปอ่างพ่อใหญ่ก่อน
อ้วนจะมึงเนี่ย
ของ อ่างไปเนี่ย
ไปอ่างพ่อใหญ่ก่อน
อันนี้
อ้วนคือบ่หายคอยวันนี้
เอออันนี้ของฝากโบ
มึงเนี่ย
ตัวนี้ของโบสไปสไปไปโบเอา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 ถูกใจอยู่เด้
ของขวัญข่อยวันนี้
ตั้งใจเลือกให้ได้อาจอยเป็นคนแบบมากินก็ได้เลือกกันน้องให้
แม่เงินเก็บมาครบพันหนึ่งแล้ว
เออของขวัญปีใหม่ก็งามดี
ป้านี่ของข่อยวันนี้ของป้าโอ
อันนี้อันนี้ของเจ ของเจนี่
เปิด
คอย้
ย
เลย
ตั้งใจได้เอาเปิดด้วยบอกกันว่า
ขอบ ขอบจุบขอบใจได้เด้
เปิดเลย
อได้มา
เปิดได้เปิดได้เสีย
ได้มาสำใดก็ให้ได้สำนันเด้
เออเบิ้งสิมากกว่าได้สิมากกว่าได้คอยตั้งใจดีดอได้เนาะ
อ
เปิดเลย
เออ
เปิดเลยเปิดเลย
เออเปิดได้เปิดได้เสียขาเสีย
เปิดเลยเอาเอา
เปิดเลย
เห็นยังไง
ไอ้ค่ะ
ยุ่งผมเหรอ
เห็นก็เห็นยัง
ยัง
อย่างนี้นะ
ยังไม่เห็น
แต้มยังไม่เห็นแต้มน้ำตาลเห็น
ยังไม่เห็นเหรอ
หนูเห็นแล้วหนู
แล้ว
เห็นอะไรล่ะ
ช่วยแม่ห่อ
โอ้ย เอ้ยขนมอะไรวะ
ขนมจีน อะไรอ่ะเป็นรูปอะไรอ่ะ
นุ้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออ เออ
เฮ้ย
เอาให้ประวอดูให้ประวอด้วย
นึกว่าเสื้อไม่ใช่ขนม
ไม่ใช่ขนมเสื้อ
เราคิดว่าขนม
สวย
เอออุ้ยสวยอู้
เสื้อ
เดี๋ยวมันจะกัดใจ
สวยสวยเหรอสวยเห
ค่ะพี่
เลย
รอ
งาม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 
อู้ตอนแรกเขาบอกอยากพอใจได้เขาบอกอยากได้
ขนมเด้
เขาบอกอยากได้ขนมปอเปียะเขาอยากได้ขนมตะนัน
ปะว่าสีเลือกเอาเลือกว่าเสือวะ
เขาจะได้ขนมตัวนี้นะเขาจะได้ขนมตัวนี้
เอออยากได้ขนมตะนี้ของข่อยมา
อันนี้อันนี้สายกินตัวนี้เด้
เออถ้าเขาบอกไม่เสือเด็กน้อยบ่เฮ้ย
บ่
บอกระจะ
เสื้อ
จะลองไป
พอดี
บาร์บี้
ใส่
บ่
ใส่
มัน
นะ
น้อง
สีหวาน
ก็บ่
เออ
แบว
มักก็ไปเปลี่ยนก็ได้ขอยถามเพิ่นอยู่
บ่ยานมาบ่มักแต่ว่ายานมาของเอลซ่าเด็กหน่อยบ่บ่แม่นบ่แม่นเนาะ
บ่หุ่นนิดหน่อยใส่จะได้เลย
มักข่อยมักข่อยไปหาแต่แนว
แต่ว่ามีหลายสีข่อยก็บ่เออคิดว่าสิเอาสีนี่แต่ว่ามันหักคิดว่าเออจะมีแต่สีนั้นง่ายคันบ่มักก็ไปเปลี่ยนได้เพิ่นว่าข่อยถามเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
ไผวะ
สีนี่แหละคือแหละงามนะสีนี่
อีด้านหา
เอ๊ะ
ไปกัน
มันมันมีจังสีข่อยมากข่อยยันแต่ว่าข่อยยันเขาบอกว่าผู้เฒ่าใส่
มันนะ
บ่
สะดวก
น้ำหิว
ก็เอาไป
นะ
ข้าวด้วย
รุ่นแน่เนาะสิพอดี
แม่กลับ
เออ
บ่
ก่อนนะหิวข้าว
ขอบใจได้ๆเด้อให้เจริญ
เขาเกี่ยวเข้ามาตามใจเข้ามาเนาะเสือ
เออ
ใช่
ตามใจมันเสือ
กลับก่อนนะหิว
ผ้า
ตามใบ
ข้าว
เออ
นี่ผ้าก็ใส่ดีอยู่
แซม
ผ่าไป
เนาะนี่เออเขาข่อยเลือกแบบ
แล้วว่าแก่หรือบ่
สุดขีดข่อยแด่เนาะตั้งใจเลือกให้ด้วยใจอันนี้ก็ตั้งใจเลือกให้แล้วนี่
อืม
ขอบใจได้เด
ตั้งใจ้เลือกให้
อไอ้ของขวัญ
ใจเด้
คือหยังนี่
อขึ้นมา
ขนมแสบ
ไม่เสร็จ นี่ก็ว่า
นี่ก็ได้ของขวัญขอบใจเนี่ยขอบใจปลาลุง
ข่อยมักนุ่งแนวนี้
ขอบใจเด้อ
โอ้
เสือ
ว่าที่นี่มาเรื่องมันเอาเขาน้ำพอมาเนาะ
เขายัง
อันนี้ลุงลุงอ้วนมอบให้ได้ได้เฮาก็จนบ่กล้ามอบของขวัญให้เนาะ
เนาะเออได้หายคนว่าชนะจะก็ได้ขึ้นไปจำนันเด้อ
สาธุเจ้เอ้ย
โอ้ยทำให้น้องดีใจเด่นน้องๆอยู่
อ่าข่อยก็มากแล้ว
แต่ว่าคันบ่มักก็ไปเลือกใหม่ก็ได้
บ่มากมากอะ
เดี๋ยวสิฟ้าว่าวันเกิดได้แต่ไว้วันนี้มีเงิน
อย่าพาหัวบ้านเกิดด้วยนะวะเด้อ
ได
ว่าวันเกิด้ก็ได้ถือไว้จะต้องหมด
เพิ่นสิตามเพิ่นมาตั้งแต่กรุงเทพเฮาก็ท่าเพิ่นอยู่เนาะท่าสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่น
กรุงเทพบ่เข้าไปเข้าไปหันกรุงเทพ
ไปไสไปไสน่ะ
ไป
ไป
บางบัวทอง
โอ้บางบัวทองโอ้ไป
บางบัวโท
เออ
บางบัวทองเนาะ
ไปบางบัวทอง
แล้วก็ว่าเพิ่นเข้าอันแถวอันกรุงโทกรุงเทพเนาะ
เขายังไปผมบ่จักบ่ไปเมืองใดเมืองใดยังบ่จักคือกัน
บ่
ฮะ
เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าต่อ
ไอหิวข้าว แซมก็จับเลย
เออสิไปสิไปไปต่อ
เออ
เลิกงานแล้วบ่ท่านได้เลิกงานแต่ว่า
เลิกแล้ว
เลิกแล้วป้าป้าจ้ะ
เดี๋ยวน้าหยอกับน้าตู่กับบุงบงด้วยนะมีให้หมด
ได้ทุกคนบ่
ได้ทุกคน
ได้บ่เฮ้ย ได้ทุกคนเนาะ
สงสัยปีนี้เราจะรวย
เออรวยขอให้รวยปังๆเด้
เออขอให้รวยๆเด้อรวยๆเฮงๆเด้อมันมาปังๆเด้อ
อ ขอให้ได้ปังๆเด้
เดี๋ยวเราก็สิกลับกับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบสำหรับเซอร์ไพรส์เพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิถูกใจหรือบ่ถูกใจก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนะ
อ ถูกได้ถูกอยู่
ร้านช่องคนก็ดีใจอยู่
แต่ว่าเฮาหาเต็มใจเรียกเลือกให้
แม่ว่า ตอนแรกว่าอย่าพอใจได้พี่น้องเลย
<laughs> ยายไปขนมเหรอยายไปขนมปัง
อยากเป็นขนม
โอ้ข้อยก็หาเสื้อ
เออมันมาใครว่า
หนูว่าแล้วต้องไม่ใช่
เปิดออกมาเงือกรู้เปล่าวะ
ก็ อันก็ข้อยก็หาเสื้อที่เพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นมักหั้นนะเพิ่นเคยเพิ่นว่าเพิ่นมักแบบนี้แบบว่าเสื้อผ้า
มันสิเป็นแค่แบบนี้เนาะ
เนื้อเออเนื้อแบบนั้นแต่ว่าสีนี่เออข้อยเคยข้อยเห็นอยู่สีนี่งามกว่าแต่มันเป็นรูปอันนั้นนะแต่ว่าข้อยว่าเออเพิ่นมีแล้วนะสีนั้นน่ะ
ข่อยมาก ข่อยมากแต่ว่าข่อยหันหาบ่เห็น เดี๋ยวความซื้อว่าข่อยมากหันหาเสือแนวนี้
โอ้ยหอมหอมตำหงได้แต่
หอมเนาะ
แต่ว่าเวลาหาข่อยไปหาจะไปซื้ออยู่ไส
อืมได้ใจ ข้อยก็เลือกหาจอจักมันอยู่ไสข้อยก็เออหาแนวกินว่าสิเอาเสื้อให้เพิ่นก็ข้อยก็ย้านโอ๊ยบ่ถูกเอาแนวกินให้เพิ่นซะ ข้อยก็ไปซื้ออยู่หั้นแหละเดี๋ยวก็เบิ่งในคลิปข้อยก็ได้
เออเออบ่ทันได้เบิ่งอยู่มีแต่ไป
อ่าเขาบ่ทันได้ลงแล้วเขายังมาเซอร์ไพรส์อยู่อยู่นี่
ว่าเออนะอยากหมู่เห็นก่อนเนาะ
ในคลิปนี้ก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอจบส่ำนี้ก่อนเพราะว่าสิไปลงคลิปให้เจ้เบิ่งเด้หั้นเวลาข้อยตั้งใจเลือกเสื้อหั้น
เออเออเออ
จนว่าเจ้าของร้านเขาลองให้เบิ่งหลายหาข้อยย้านบ่พอดีหา
ว่า
ข้อยก็บอกว่าคันว่าเพิ่นบ่มักสีหรือว่าจั่งใดเขามาเปลี่ยนได้บ่เจ้เพิ่นว่ามาได้เพิ่นว่าเปลี่ยนได้เพิ่นว่าข้อยถามเรียบร้อยเลยแหละก่อนข้อยสิเอาอืม
เออเพิ่นเรียบร้อย ถามใบก่อนว่าซั่นซะ
ย้านว่ามันบ่พอดี หรือว่ามันบ่งามหั้นนะบ่ถูกใจสีข้อยหั้นว่าข้อยข้อยมักข้อยก็เอาให้โลดเนาะ บ๊ายบาย
ข่อยอายุได้ข่อยก็มักใส่เบาๆ
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะแต่ว่า
อือโอ้ได้ของขวัญหลายไปนี่
เฮาสิได้อะเฮาสิมอบของขวัญให้ ให้ผัวเพิ่นสิดีใจอยู่บ่เดะนี่
อืม
ให้พ่อน้ำตาลเนาะ เออเฮาบ่เคยมอบของขวัญให้จักเทื่อใดมาแกบ่ได้ให้ดอก เออเฮามีเงินเฮาก็สิซื้อให้เพิ่นแหน่เป็นของขวัญน้ำใจน้ำใจแต่ว่าสิเป็นอิหยังที่ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็บ่รู้จักเด้อพี่น้องถ้าลุ้นเอานำกัน แต่ว่าข้อยให้ป้าโอ้เพิ่นถูกใจอยู่เพิ่นเออเพิ่นดีใจอยู่เดะเฮาก็เลือก เลือกแบบ เลือกแบบอันนี้นะ ตั้งใจ ดีใจบ่ของขวัญนี่
ดีใจได้ของขวัญนะ
<laughs> ของขวัญจากเมียให้ดีใจบ่
ดี
ฮักเมียอยู่บ่หรือฮักหยัง
เออ
ดุนข้อยสิให้ให้ของขวัญแต่ละคนเด้อพี่น้องปีนี้ แต่บ่มีดอกแต่ว่าหาอยากให้เพิ่นเนาะให้โชคให้ลาภแต่ละคนเนาะ
ป้ารอบหน้าหนูขอแบบแกะนะ
นี
แก่ช่ว่ยป้าแก่หน่อย
แต่คนน่ะสิได้เลือกเอาเด้อดิเด้อ
รอบหน้าหนูอยากได้ของขวัญแบบแกะนะ
เอาละ
เดี๋ยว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 สิหันหน้ากล้องมาดีใจบ่เอื้อยสิให้นักให้นี่ของขวัญ
ดีใจดีใจดิรางวัลได้กันนะ เออรางวัล
เดี๋ยวสิเลือกกับอันมีอยู่สามคนเนาะนี่เนาะ ให้จับเอาเด้อ อ่าอันนี้ก็เอาเลือกเอาเลือกเลือกเอา
เฮ้ยแกะดู
มันคืออะไรทำไมมัน
อย่าเข้าสีเหลืองได้เขาเอารางวัลที่
เฮ้ยอย่า
ยายจะแก้ได
สอง เออเอารางวัลที่สองกับพ่อ
เอาไปแก้มืออื่นเออ อันนี้ไปให้ลุงบ้งเลือกเอา
มาป้าเดี๋ยวหนูทำให้
เบิ่งสิให้ของ
ไป
ข้างในมันเป็นไรแม่
ขวัญ
ข้างในมันคือรางวัลที่สองเฮ้เฮ้
ให้ของขวัญทุกคนนะ เอาบ้งอ่ะ ให้ของขวัญนี่ได้เร็ว
เอาของกวนกันเรา
เงินข้างในมีเงิน
บอกแล้วมาถือตัวกระชับให้ค่ะ
โอ้โหบ่บ่บ่ได้เอาตัวน่ะ เอา
ไอ้บ้อง
มา
มาของขวัญนะเร็ว
มาเอาของขวัญนี่
แทนแทนแทนรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองขอเอารางวัลที่สองกับพ่อ
ให้เลือก อุ้ย ให้ลุงพงเลือกเอาเองให้ลุงพงเลือกเอาเอง
เอามาถึงอันนี้แหละ
เอออันนี้
ตัวที่เหลือ
อัน
อันนี้ของยออันนี้ของยอ
โอ้ยอียอมันคือสิบ่อะไรเรื่องคือหมู่เฮาวะ
เออย้อนย้อนได้เดี๋ยวเอาให้เขาย้อผักเขาย้อไปให้เอามา
ฟ้าดีใจไหม
ดีใจได้
เอามา อันนี้ให้นางหยอ อันนี้อันนี้เอาไปให้นางหยอมา
สงสัยแม่ยก
คืออะไรอ่ะแอมเอาให้แม่
ดีใจบ่
โอ้ยดีใจ
หอมบ่ลองสีเบิ่งหันเลยแพงไดหันข่อยซื้อหันแพงได
หอมเลย หอมหอม ดมเอาเลยแหละโอ้ย ดีแล้ว
ไหนอ๋อ
แตมจะได้กอดป๋าจะได้ตัวหอม
เอาตัวเอา ตัวไปให้ยอด้วยตัว
เออมา เดี๋ยวแม่ของก่อน
<laughs> หัวเมียอันเดียวกันเด้อเอาเอาตัว ไปเด้อนี่เนาะอันนี้ผากไปให้ซะยอเด้อ ดีใจท่านซะยอ
มัน มันเองก็ว่าโอ้ยสิได้ยังได้ของขวัญจากเอื้อยอยู่
แต่ละปีก็บ่ให้ดอกปีนี้ให้ทุกคนเด้อเอ้ยเอ้ยสามคนยังแซนแซนเอายัง
รางวัลที่สอง ได้สามโตรางวัลที่สองได้สามโต
มันบ่ค่อยเห็นหน้า เดี๋ยวแซนน่ะดำดัง
ขอบใจเด้อค่ะรางวัลที่สองนี่
เกิดว่าถือก็แฮงได้เนาะห่วย
เออ
ให้โชคให้ลาภได้ให้บ่หยังได้ให้โชคให้ลาภปีใหม่ว่าผู้ใดสิโชคดีเนาะ
คุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อคุ้มค่าเด้อ นี่คือโศกคือลาภของผู้ขาผู้บ่หนาตากระกระตุกข้างซ้าย <laughs> มันสิไหลเงิน
มือมือจะแก่เด้อมือจะแก่ตัวใดของมึงหั่น
นี่เด้ของข่อยข่อยสิเอาเมียนในกระเป๋าของข่อยของมันข่อยสิเอาเมียน
เดี๋ยวเสียนี่ได้เออ
อยู่หั่น
เฮาก็บ่มีหยังให้ได้เนาะเฮาให้ส่ำนี้ก็คือแบบว่าโอเคแบบว่าเฮาก็บ่ค่อยอันนี้แหละส่ำนี้เฮาให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆเออ
เออแบบว่า แบบว่าผู้ให้ก็มักทางนี้ <laughs> ผู้ให้มักทางนี้
เออผู้ให้ก็มักทางนี้เนาะไอ้คือให้โปโอก็อีกแบบหนึงให้อาจ้อยก็อีกแบบหนึงให้พวกอีกแบบหนึงแจกเบิดซุคนนะ บ่ได้แต่ละบ่ได้แต่น้องเคยเนาะ น้องเคยสิสิน้องเคยอันเดะเออ
น้องเคยก็ย่างน้องเคยเอาน้ำมันน้ำ น้ำเงี้ยเอา
ได้เบิดซุคนในปีนี้นับ
ขอให้โชคให้มานเด้อ
ตั้งแต่นั้น เพียงปังปังปังเนาะมันนะ
ผู้ให้รางวัลนี่ให้โชคให้มานเด้อ
ไปเลิกงานมา
ในรางวัลน้ำเขาเด้อในรางวัลแจ็คพอต
<laughs> แจ็คพอตวะ
แจ็คพอต ในรางวัลใหญ่โอ้บ่ได้ได้
ไป ไปโอ้ยน้ำตาลกับสแตมให้ของขวัญพ่อ
เออ คนอร่อยวะ
บัดนี้บัดนี้ยังพ่อได้พ่อสิให้ยังได้บัดนี้
ดูเลขก่อน
ให้ยังแน่บัดนี้
เพื่อจะถูกหวยนะ
ฟ้าให้อะไร
มันยังไม่รู้จะให้อะไรเลย
โอเคไปอ่ะ